มากันที่ Shein ค่ะ บริษัทเสื้อผ้าแฟชั่นจากจีนที่เน้นวงจรสั้นในราคาที่ไม่แพง มีแผนจะขยายไปยังตลาดในยุโรปและเม็กซิโก รวมถึงขายสินค้าในท้องถิ่นมากขึ้น เพื่อที่จะสร้างความหลากหลายด้านห่วงโซ่อุปทานที่จีนเป็นศูนย์กลาง Shein มีแผนจะเปิดตัวตลาดออนไลน์ในเม็กซิโกภายในเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งก็จะมีสินค้าจากผู้อื่นขายด้วย นอกเหนือจากแบรนด์ที่ Shein ขายในราคาที่ย่อมเยาแล้ว อาทิ ชุดเดรสราคา สิบ ดอลลาร์ และยีนส์ในราคา สิบสอง ดอลลาร์ค่ะ จากนั้น Shein บอกว่าเตรียมเปิดตัวตลาดออนไลน์แบบเดียวกันในเยอรมนี สเปน ฝรั่งเศส และอิตาลี ภายในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ด้วย เลโอนาร์ด ลิน หัวหน้าฝ่ายกิจการสาธารณะของ Shein ให้สัมภาษณ์ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทในสิงคโปร์ว่า ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้จะขยับขยายจากธุรกิจที่มีอยู่ในบราซิลและสหรัฐ รวมทั้งเน้นย้ำกลยุทธ์ความเป็นท้องถิ่นทั่วโลกค่ะ ซึ่งบริษัทเตรียมพร้อมจะเพิ่มความหลากหลายทางธุรกิจ และทำงานร่วมกับซัพพลายเออร์ด้านการผลิตในประเทศอื่นๆ Shein หันมาขายสินค้าอื่นๆที่ไม่ใช่ของตัวเองนะคะ เช่นรองเท้าแบรนด์ Skechers และผลิตภัณฑ์ดูแลเด็ก ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากพินตัวตัว ซึ่งก็เป็นอีคอมเมิร์ซรายใหญ่ของจีน ทำให้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นรวดเร็วในสหรัฐ และสินค้าที่มีความหลากหลายเหล่านี้ค่ะ ก็ส่งผลทำให้ยอดขายติดอันดับในเดือนพฤษภาคม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ